สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระครูปริยัติกิจจาภิวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมราชศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระสิงห์วรมหาวิหาร และเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต1ท่านได้เมตตามอบธรรมะในวันพระวันนี้ ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชา ขอเชิญรับชมค่ะ
เจริญสุข ท่านสาธุชนทุกท่าน วันนี้รายการพบกันวันพระ ก็ได้กลับมาพบกับท่านสาธุชนอีกครั้งหนึ่ง วันพระหรือบางทีเราเรียกว่าวันธรรมสวนะ เป็นวันฟังธรรม พระพุทธองค์ได้ทรงบัญญัติ ให้ชาวพุทธเรา ได้ น้อมนำเอาพระธรรมคำสอน มาประพฤติปฏิบัติในวันสำคัญ วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา คำว่าอาสาฬหบูชานั้นก็คือเป็นการบูชา วันเพ็ญเดือนแปด เป็น ธรรมเนียมปฏิบัติ ของชาวอินเดีย พระพุทธองค์ ได้ ใช้ในวันอาสาฬหบูชานี้ ได้แสดงพระธรรมเทศนากันแรก เรียกว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เป็นฤาษี ที่ได้อุปถากอุปถัมภ์บำรุง ในช่วงที่พระมหาบุรุษ ได้บำเพ็ญทุกขกิริยาเป็นเวลาถึง6 ปี เมื่อพระพุทธองค์ได้ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ตั้งใจที่จะ เทศนาสั่งสอนพระธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้มา ได้ตรวจสอบแล้วอุทกดาบส อาลาลดาบส ดาบสทั้งสองที่เป็นครูอาจารย์ เคยศึกษาร่ำเรียนมาปรากฏว่าทั้งสองท่านนั้นได้เสียชีวิตลง ก็จึงได้ระลึกถึงปัญจวัคคีย์ฤาษีห้าตน ซึ่งทราบว่าได้ไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พระพุทธองค์จึงได้เสด็จไปแล้วก็ได้แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรในวันเพ็ญเดือน 8ก็จึงได้ถือเป็นวันที่สำคัญในทางพระพุทธศาสนาวันหนึ่ง วันนี้นอกจากจะแสดงพระธรรมเทศนากันแรกแล้ว ก็ปรากฏว่า อัญญาโกณฑัญญะหรือโกณฑัญญะพราหมณ์ เป็นพราหมณ์หนึ่งในพราหมณ์108ได้ทำนายทายทักพระมหาบุรุษสมัยเป็นโอรสเป็นเด็ก ว่าจะต้องตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เมื่อเกิดพระสงฆ์ขึ้นถือว่าเป็นพระสงฆ์รูปแรก ได้พระพุทธองค์ได้ประทานอุปสมบทแบบเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาเป็นพระสงฆ์รูปแรก เป็นผู้ที่เป็นถือว่าเป็น ผู้ประกัน หรือเป็นหลักประกันว่าพระธรรมเทศนาที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้มานั้น ก็สามารถที่จะรู้ตามแล้วก็ได้ บรรลุ ได้รู้ได้เข้าใจ ทำให้พระพุทธองค์นั้นมีกำลังใจ ที่จะแสดงพระธรรมเทศนาต่อไป เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย <coughs> วันอาสาฬหบูชา ถือว่าเป็นวันสำคัญ เป็นวันที่ เราท่านทั้งหลายได้ถือว่าเป็นวันพระสงฆ์ วันวิสาขบูชาเป็นวันพระพุทธ วันมาฆบูชาเป็นวันพระธรรม วันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระสงฆ์ พระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบทั้งสามประการ เป็นผู้ที่เราเคารพสักการะสูงสุด เมื่อเป็นวันสำคัญเช่นนี้ก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่าน <coughs> ได้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกโดยเฉพาะ เราจะเห็นว่าวันสำคัญก็คือวันอาสาฬหบูชา มาฆบูชาแล้วก็วันวิสาขบูชา ทั้งสามวันนี้มีคำว่าบูชาต่อท้าย <coughs> ก็เป็นการให้ความสำคัญว่า ทั้งสามวันนี้ชาวพุทธเราจะต้อง ประพฤติปฏิบัติจะต้องบูชาเทิดทูนโดยเฉพาะ สิ่งหนึ่งที่เราทำกันก็คือการเวียนเทียนเวียนประทักษิณ ยิ่งใหญ่ กว่าวันอื่นๆทำน้อมเป็นถวายสักการะ นอกจากนั้นแล้วก็ที่เราได้ทำกัน นอกจากจะ <coughs> การฟังธรรมสวดมนต์ไหว้พระเจริญจิตภาวนาแล้ว วันรุ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเป็นวันพุทธบัญญัติ ก็คือวันเข้าพรรษานะวันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษาเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่าน ได้น้อมรำลึกถึง คุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ วันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระสงฆ์ พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงปัจจุบัน ก็เพราะว่ามีพระพุทธสาวก มีท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้นจนถึงพระสงฆ์จนถึงปัจจุบัน ได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาได้ประกาศได้เทศนาสั่งสอน หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากจะท่านจะได้ประพฤติปฏิบัติด้วยตัวท่านเองแล้ว ก็ได้น้อมนำเอาพระธรรมเหล่านั้นมาอบรมสั่งสอนให้กับท่านสาธุชน จนถึงปัจจุบันรุ่นแล้วรุ่นเล่าก็ทำให้พระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อมา ก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน ที่ได้ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาได้อุปถากอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมาก็ขอให้บุญกุศลได้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ศรัทธาญาติโยมทุกท่านได้มีความสุขได้มีความเจริญขอเจริญพร